ยางที่จะเปลี่ยนออกนะครับ ก็น่าจะมีกระบอกโช้คเลยครับ ใส่เกือบทั้งวันนะครับ นี่ครับ กลางจาก นี่ครับหมดเลยครับ สวัสดีครับ อยู่ผมอรรจกรนะครับ คลิปนี้ก็ มาถ่ายเปิดคลิปคนเดียวไปก่อนนะครับ คือผมจะเอารถเข้ามาเปลี่ยนกระบอกโช้คหน้านะครับ น้ำมันมัน ไหลไม่หยุดเลยครับ ก็มุมเดิมที่เช่นเคยนะครับ กับคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผม มาถ่ายคนเดียวครับ หน้าตาก็อาจจะแปลกๆนิดหนึ่งครับ ตัดผมมาใหม่ครับ แบบหน้าบวมเลยครับ มาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ ไปดูเลยครับไป นี่นะครับ มุมเดิมเลยครับ ยางที่จะเปลี่ยนออกนะครับ ก็น่าจะมีกระบอกโช้คเลยครับ มัน ทั้งสองข้างเลยครับ น้ำมันไหลไม่อยู่เลยครับ ก็ว่าจะใส่สายไม้ด้วยครับ สายไม้ นี่ครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ เปลี่ยนกระบอกโช้คใส่สายไม้แล้วก็เปลี่ยนสายเบรกหน้าเป็นของแท้นะครับ นี่ครับ ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ เป็นของ รุ่นพี่นะครับแกไม่ได้ใช้ แล้วก็เลย ผมก็เลยขอซื้อต่อแกราคาถูกๆครับ เนี่ยครับ ตัดไปภาพที่ร้านซ่อมกันเลยครับป้าย โอเคนะครับนี่นะครับ กระบอกโช้คที่เราจะเปลี่ยนออกนะครับ เอ้ยที่เราจะใส่เข้ามาใหม่นะครับนี่ครับ เอาไปกลึงมาเรียบร้อยแล้วครับ สภาพก็ เนียนกิ๊บเลยครับ ของแท้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ มี แกนโช้คนะครับ ตัดไป4 นิ้วครับ
Okay.
นี่ครับ เป็นดำหน้าแท้ครับ พวกสายเบรกสายไม้ก็ แบบใหญ่ๆเลยครับ น่าจะทนอยู่ครับ นี่ครับ ได้มาด้วย ก็ประมาณนี้ครับ จะเอารถมาจอดไว้ให้ ช่างแกใส่ให้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ถ่ายตอน8 โมงเช้าแล้วก็ช่วงประมาณ5 โมงนะครับใส่เกือบทั้งวันนะครับ นี่ครับ ต่างจาก โช้คของเทียมนะครับ ตัวที่เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นของแท้เลยครับของดีมซุปเปอร์คัพนะครับ นี่ครับ ก็จะหนึบดีกว่ากันนะครับ มาดูความเด้งของโช้คนะครับ ถือไป
เอือ เงาเอือ ผมมันเห็นกูแหม
มันก็เห็นแต่น้ำ
นั่นเหรอ
ดูนะครับ
ปิดหนากูออกได้เสีย
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับหนึบเลยครับ
Okay.
ก็เซ็ตน้ำมันใหม่หมดเลยนะครับ
น้ำมันเยิ้ม
แล้วก็เปลี่ยนสปริงด้วยครับ เพราะว่าสปริงมันไม่เท่ากันนะครับ ก็เซ็ตน้ำมันใหม่แล้วก็ข้างนี้มาดูกันครับ ฝาดำครับ ของแท้ครับ ได้มาด้วยกันกับโช้คนะครับเป็นชุดเลยครับ นี่ครับพวกสายเบรก
Okay.
ของแท้นะครับ แล้วก็มีสายไม้ด้วยครับ นี้สายเบรกครับนี้สายไม้ครับไม้ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เวลาจะถ่ายคลิปแบบ เวลาขับรถต่อไปก็สบายแล้วครับทีนี้ ไม่ต้องห่วงเลยครับ จะได้ดูว่ารถวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปกลึงมาด้วยนะครับเนี่ยครับ กลึงมาเรียบร้อย ตัวนี้ไม่เจาะนะครับ เวลาล้างรถเดี๋ยวน้ำเข้านะครับ นี่ครับประมาณนี้ส่วนโหลดหน้า โหลดตัดแกน4 นิ้วแหละครับ นะครับก็เหลือช่วงยุบอยู่นะครับเพราะว่า ตัดแผงคอมาครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับ โช้คเทียมตัวนั้นเวลาขับเร็วๆมันก็จะออกใสๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ
พอดี
โอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ กับ ข้างทางเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ทุ่งนาสวยๆแล้วครับ นี่ครับ สำหรับ พวก โช้ค ที่เปลี่ยนออกนะครับใครสนใจอยากซื้อก็ทักมาได้ที่ทางเฟซผมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะไปโพสต์ทางเฟซนะครับ นี่ครับที่เปลี่ยนออกไปก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ นี่ครับพวกของแท้ใหม่กิ๊บๆเลยครับทนๆเลยครับไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เวลาขับแบบมุมกล้อง กับ หน้าไมค์ขึ้นแล้วนะครับ จะได้ดูกันแบบ ยาวๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ซับ โช้คหน้าซับแบบดีๆเลยครับเซ็ตน้ำมันมาใหม่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาเก็บ ใหม่นะครับ แบบ มัน ฟางเลย มันเงืองขึ้น <laughs> ตรงนี้
มันงึง
มันห่างกันกับไฟ หน้านะครับ แล้วก็มี
หน้าขึ้นครับ มันเงยหน้าขึ้น
หลอดไฟที่มัน กระจุยกระจายออกมาตรงนี้ครับลดแรงไปครับ เฮีย ติดเหลืองอีก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามเร็วๆนะครับเดี๋ยวมีเสื้อมาแจกนะครับ
5 ท่านนะครับ
ใช่ครับ ประมาณ5คนก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามด้วยสวัสดีครับ